อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ นักเรียนให้นักเรียนเข้าลิงก์ที่ลิงก์ที่เป็นแบบฟอร์มล่าสุดนะคะ ให้กดเข้าไปแล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยว share screen สักครู่
แชร์ share screen ก่อน
อ่ะแล้วทีนี้เมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวนะ โอ๊ยอันนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวครูเข้าของครูให้ดูนะ เข้าปุ๊บแบบนี้ อ่า แล้วมันก็จะให้เข้าระบบอีเมล อ่ะ เดี๋ยวนี้ครูเข้าไปแล้ว เข้าอีเมล เข้าอีเมลของเรา ทำไปพร้อมกันนะคะ นี่มันก็จะมา หน้าฟอร์ม อันนี้ก็คือครูเอาตัวอย่างของครูมาให้ดูนะคะ ก็คือส่งงาน ซึ่งของครูแต่ละคนน่ะลิงก์ก็จะไม่เหมือนกันนะนักเรียน อ่ะ อันนี้ก็เป็นของครูปุ้ยนะคะ อันดับแรกเลื่อนลงมาแล้วก็ใส่รายละเอียดเนี่ยเห็นไหมชื่อสกุลเป็นชื่อจริง แล้วก็มีคำนำหน้าอ่ะสมมุติครูปุ้ยพิมพ์ไป นักเรียนสามารถทดลองได้เลย
เอ่อเพิ่มขอเพิ่มเติมคุณครูปุ้ย
นะ ค่ะ
ถ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษของ teacher นักเรียนก็ต้องพิมพ์ชื่อเป็น
อ่าใช่
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ <laughs> ใช่
อ่าโอเค
กีดครับ
ไปพิมพ์ภาษาไทยนะลูก <laughs> เดี๋ยว teacher เช็คงานไม่ถูกนะ
Teacher คงพยายามอ่านด้วย Google Translate ครับ
อ่าพิมพ์ชื่อจริง
ครูครับก็เหมือนแบบคนไทย
โอเค
คนไทยอ่านภาษาอังกฤษ คนคนอังกฤษก็ต้องอ่านภาษาไทยสิครับครู
ครับผมครับครับ
อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ใส่ชื่อนะคะสมมุติ
ของ teacher คือแต่ละปาก
ฟังฟัง
ใส่เด็กหญิง อ่ะ ทดสอบเงี้ย แล้วพอมาถึงชั้น นักเรียนก็เลื่อน อย่างครูปุ้ยน่ะสอน หลายวิชา นักเรียนก็ต้องดูให้ตรงกับวิชาตัวเอง
เออ
แล้วก็ชั้นตัวเองนะคะ อย่างเช่นอ่ะสองหกทับเจ็ดใช่ไหม วิชาการงานอาชีพหกทับแปดการงานอาชีพก็อ่ะกดเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนโอ๊ยแล้วก็เลื่อนลง แล้วก็ใส่เลขที่ ของตัวเองนะ ใส่เลขที่ของตัวเอง แล้วทีนี้มันจะมีไฟล์อัปโหลดงานทีเนี้ย ซึ่งของครูแต่ละคนน่ะก็จะทำไว้อย่างน้อยอ่ะห้า ห้าไฟล์นะคะ นักเรียนสามารถอัปโหลดได้สูงสุดห้าไฟล์ โดยที่มากด ไฟล์แต่ละไฟล์ก็ ส่วนอย่างเวลาเราส่งงานอย่างเงี้ยสมมติครูปุ้ยสั่งงานสองหน้าใช่ไหมนักเรียนก็ถ่ายหน้าหน้ารูปละหน้านะนักเรียนอ่าแล้วทีนี้สมมุติส่งหน้าหน้าแรกก็เป็นสมมุติถ่ายมาแล้ว ถ่ายรูปงานนั้นมาก็ไปเลือกรูปภาพที่นักเรียนถ่ายนะคะ อ่าเดี๋ยวครูหารูปก่อน <laughs> ไม่รู้จะเจอรูปอะไรตอนนี้
เออเอาไปเถอะรูปอะไรก็เอาเถอะ
<laughs> อ่า โอเคอ่ะอ่ะรูปนี้ละกันนะคะ
อันอันขั้นตอนนี้เด็กน่าจะรู้เพราะว่าเขาก็ส่งงานกันมาอยู่
ค่ะ อ่าใช่ค่ะที่จริงก็คล้ายอันเดิม นี่ส่งไปปุ๊บอัปโหลดเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดอัปโหลดได้ ถ้าเกิดไฟล์รูปนั้นน่ะใหญ่เกินไปมันก็จะอัปโหลดไม่ได้นักเรียนก็ต้องแบบอาจจะเสียเวลาแปลงไฟล์ให้มันเล็กลงก่อนนะคะ
อืมใช่
อ่ะทีนี้อ่ะถ้าใครมีงานที่สองก็สมมติ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูปุ้ยคุณครูจุดขอเพิ่มตรงนี้หน่อยเอ่อข้อสังเกตนะไม่รู้ไม่รู้วิชาอื่นเป็นไหมคุณครูตู่อ่าเวลาเด็กส่งถ่ายภาพให้คุณครูน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าส่งไฟล์งานน่ะเป็นภาพรูปภาพใช่ไหมนักเรียนน่ะไม่ไม่คำนึงถึงเอ่อการส่งงานที่เหมาะสมนักเรียนบางทีน่ะบิดบิดเบี้ยว
ครับหัว
จะถ่ายตรงไหนก็ถ่ายมา คือนักเรียนต้องวางวางกระดาษหรือวางงานตัวเองดีๆซะก่อนลูกแล้วค่อยเอาโทรศัพท์ถ่ายดีๆบางคนน่ะบิดเบี้ยวก็ถ่ายมาและที่สำคัญคือเหมือนครูแจ้งน่ะบางคนส่งงานนะแต่ไม่มีเขียนชื่อเขียนชั้นเลขที่อันนี้ขอย้ำนะคะบางคนส่งอยู่แต่ว่าคุณครูไม่สามารถที่จะ รู้ว่าเป็นผลงานใครอันนี้อย่าลืมนะลูกนะย้ำย้ำว่าการส่งงานการถ่ายภาพอะไรก็ตามต้องวางสมุดวางกระดาษหรืองานของเรานะให้มันตรงให้มันดีหน่อยแล้วก็ค่อยถ่ายให้มันเต็มนิดนึงแล้วก็เขียนชั้นเลขที่นะคะ โอเคค่ะคุณปุ้ยต่อค่ะ
ค่ะอ่าแล้วทีนี้สมมุติครูปุ้ยมีสองหน้าใช่ไหมคะ ก็อ่าหน้าละไฟล์หน้าละไฟล์อย่างเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บถ้าใครมีต่อสามสี่ห้าก็เพิ่มได้แล้วแต่คนเลยนะคะ แล้วพอเสร็จก็แค่กดส่งแค่นี้ และทีนี้งานมันก็จะไปเด้งเข้าของครูปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่ะสมมุติส่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ยมันต้องเข้าใหม่ก่อนนะคะ
ก็ไปเข้าเมลตัวเองอ่ะ
เออใช่ <laughs> อ่ะเอาใหม่นะคะ
สวยนะแบนเนอร์ใครเนี่ย <laughs> คุณตู่ก็สวยนะคะ
โอ้ยคุณตู่ขี้หายเลยอันฟ้าวยันบ่
สวยสวย
บ่ทันส่งเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นหาย
อ่ะ <laughs> แล้วงานนักเรียนก็จะมาอยู่ที่อ่า ที่ระบบครูปุ้ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เมื่อกี้อยู่ไหน
อืมแล้ว
เฮ้ยผมลองส่งเลยไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้เลย
ได้เลยได้เลย
เก่งมากเลยครับ
ส่งส่งอะไรไปอะบอส
เออส่งอะไรก็ส่งมา
ไม่ไม่แบบ แค่ให้ทดลองส่งมาเฉย
เอาเอาคนหนึ่งเอาคนหนึ่งเอาบอสบอสบอสลองคนแรกละกันเออ
อ่ะบอสบอสไป
ๆอ่ะ
จะได้ไม่
บอสส่งมาว่าได้ไหมนะ
ครับครูกำลังครับ
ส่ง โอเค
ส่ง เอยส่งส่งส่งเอ่อส่งอะไรส่ง
นี่ไง
ส่งรูปก็ได้ส่งอะไรก็ได้ลูก
อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนเห็นหน้าจอครูปุ้ยใช่ไหม
กล้อง
เห็นครับ
ครับ
อ่า ถ้าสมมติว่าบอสส่งมา มันก็จะขึ้นชื่อบอส ก็คือใครส่งล่าสุดมันก็จะอยู่ด้านล่าง มันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะ
แล้วนะครูผมจะส่งแล้วนะแต่ผมไม่ครูต้องเอารูปด้วยไหมครับ
ค่ะ อ๋อ นี่ไง ใครส่งมาแล้วนี่
ก็แล้วแต่ตัวเองจะแนบไฟล์อะไร
ฟ้าใส
เออ
ฟ้าใสส่งแล้วอ่ะลองเปิดงานสิ
เนี่ย อ่ะ ลองเปิดงาน
อ่ะรูปแป๊บครูมันไม่มีรูปเลย
นี่ไง เห็นไหม นี่
ไงโอ้
ฟ้าใสส่งรูปอะไรมาเนี่ย
ของหวานน่าทานจังของหวาน
เอากาแฟมาเสิร์ฟ
ไม่เป็นไรกินข้าว
เอากาแฟมาเสิร์ฟ
ไม่เป็นไรครับ
ส่งแล้วคร
นี่
ข้าวเที่ยงูข้าวเช้าแล้ว
อ่ะใครอยากลองส่งก็ส่ง
ยอด ระบบย่อยทำงานแล้วระบบย่อยทำงานแล้วนี่ระบบย่อย
นี่ไง บอสมาแล้ว ไหนบอสส่งอะไรมา
เออ ดูสิ
ล้างมือสู้โควิด
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
โอเค ก็จะ
เข้าใจแล้ว
อ่า ก็จะแบบนี้นะคะ นักเรียน แล้วทีนี้ แล้ว อ่า สมมุติครูปุ้ยเข้าไปตรวจงาน เดี๋ยวนะ ครูปุ้ยก็เข้าไปตรวจงานของหกทับแปด เนี่ยหกทับแปดก็คือจะมีบอสกับฟ้าใส สมมุติครูปุ้ยตรวจแล้ว ครูปุ้ยก็จะขึ้นสถานะตรงนี้ให้ว่าตรวจแล้ว แล้วทีนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าครูตรวจแล้ว เดี๋ยวครูจะแชร์ลิงก์ตัวนี้ไปให้ นักเรียนก็สามารถเข้าดูได้ อ่า เดี๋ยวจะแชร์
ว่าครูตรวจหรือยังหรือว่ายังไม่ตรวจ
ใช
ใช่่ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ
นักเรียนจะดูผ่านชีตผ่านชีตที่มันขึ้นว่าใครส่งแล้วนะลูก อ่า
อ่า เดี๋ยวจะส่งให้ใน
เพราะฉะนั้นมัน มันจะเป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าใครส่งไม่ส่งละบาดนีหันเจ้าอืม
โอ้โหยครูไม่มีผมหรอก
อ่า บอสลองกดเข้าไปดูในแชทสิคะว่าเข้าไปเช็คได้ไหม
<laughs>
อืม
เช็คได้ครับ
ได้ใช่ไหมเห็นหรือยังว่าของตัวเองขึ้นตรวจแล้ว
โอเค
โอ้โหครูแล้วมันมาแบบมาเยอะมากเลย
เอ ใช่ นักนักเรียนต้องเลือกไปที่ห้องตัวเอง เพราะว่าครูปุ้ยสอนหลายห้องไง
ห้องตัวเอง
ตัวเองก็ต้อง
โอเคครับครูเขาบอกว่าตรวจแล้วครับ
อ่า โอเค
แต่ว่าอ่ะข้างล่างอ่ะทุกคนต้องเลื่อนเองนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันจะเป็นการ
ก็ อ่ะ ใช่
ใช่
ตอบแบบฟอร์ม
มันจะจะอยู่หน้า
ใช่
ที่หนึ่ง
แรก อันแรกอ่ะ มันจะไปอยู่หน้าแรก
ใช่
หน้าแรกที่รวม
เราต้องเลื่อนตรงข้างล่าง
ใช่นี่ มันจะเป็นหน้ารวมแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องเลือกห้องของตัวเอง โอเคนะ
นี่ไง
อันนี้
สถานะตรวจแล้วตรวจแล้ว
ใช่
เออเว็บบอร์ดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันลูก เพราะว่าคุณครูปุ้ยนี่ หลายชั้น อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณครู อย่างเช่นคุณครูตู่นี่ คุณครูตู่คุณครูจุดนี่สอนแค่สี่ห้อง
อ่า
เยอะมากลูกเออแล้วก็แล้วแต่คุณครูแต่ละท่านว่าสอนหลายห้องไหมแบบนี้นะลูกเออนะ
ค่ะ
ไม่ต้อง
ใช่
กังวลขนาดนั้นขอให้ดูดีๆว่าเป็นวิชาเป็นชั้นอะไรอ๋ออย่างครูปุ้ยเมื่อกี้นี่ต้องเป็นหกทับแปดเออนั่น
อ่า ค่ะ
หกทับแปดนะลูก
อืม อ่าแล้วทีนี้
มีใครสงสัยไหมลูกมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอออ้าว
<laughs>
แล้วถ้าใครสงสัยก็ค่อยเพิ่มเติมทีหลังเนาะคุณครู
อ่ะโอ
เออค่อยเพิ่มเติมทีหลัง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูตู่จะรีบสอนและรีบสอบ
<laughs> โอเค อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูปุ้ยนะคะ
อ่า
อ่ะยัง
วิทยา
อ่า
ยังค่ะ อีก อีกอันนึงค่ะ Padlet ยังไม่สอนนักเรียนเข้าดู
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคค่ะ
เออเออ
ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือลิงก์ ลิงก์แบบฟอร์มส่งงานกับลิงก์ตรวจสอบสถานะการส่งงาน นักเรียนสามารถขอกับครูผู้สอนแต่ละท่านได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน โอเค อ่ะ ทีนี้ต่อไปการเข้าดูงานทีนี้อย่างที่บอกว่าให้นักเรียนน่ะเข้าหน้านี้ไว้ Padlet ใช่ไหม
อ่า
หน้านี้จะเป็นหน้าที่ใครที่ไม่ได้เข้าเรียนหรือว่าใครที่ตามไม่ทันในห้อง นักเรียนสามารถมาดูย้อนหลังในนี้ได้ว่าครูแต่ละท่านน่ะเขาแบบ
สอนอะไร
อ่าเขามีงานอะไรที่มอบหมายไว้ให้เราไหม อ่า นี้พอเข้ามานักเรียนก็คลิกดูตามสายสายชั้นของตัวเอง อ่าปหกแบบเนี้ย คลิกเข้าไป ซึ่งถ้าครูแต่ละคนเขามีงานเขาก็จะเอามาแปะไว้ในหน้านี้ให้
พูดจริง
นักเรียนก็สามารถเข้ามาดูได้ เดี๋ยวนะคะ เออ อันนี้ เออ มาเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ครูปุ้ยทำไว้นะคะ สมมุติว่าวันนี้วันที่สองใช่ไหม ซึ่งเห็นไหมแต่ละวัน ถ้าเกิดของครูท่านอื่นมีเขาก็จะมาเพิ่มลงข้างล่างเรื่อยๆ นักเรียนก็ดูตามตามวันได้เลย นะ
ดีมากเลยดีมากเลย
อันนี้คือทำไว้แค่ถึงวันศุกร์นะคะ วันที่หกนั่นเอง แล้วแต่ละสัปดาห์ครูปุ้ยจะเคลียร์กระดานตรงนี้ ก็คือถ้าสมมุติว่า ทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็คือวันเสาร์นักเรียนเคลียร์งานใช่ไหม วันอาทิตย์ครูปุ้ยจะมาลบทุกอย่างที่อยู่ในหน้านี้นะออก
ครับ
แล้วก็จะตั้งวันที่ใหม่ ก็คือตั้งโฟลเดอร์ใหม่ แต่ละของประจำแต่ละสัปดาห์นั้นนะคะ อ่า สมมุติงานนี้ครูปุ้ยใช่ไหม อ่า ครูปุ้ยก็จะพิมพ์ไว้ว่า อ่า ใบงานที่หนึ่ง ตามรูปที่แนบข้างล่างนะคะ อ่า สมมุตินี้เป็นรูปงาน นักเรียนก็กดเข้าไป เนี่ย มันก็จะเป็นรูปงานขึ้นมาให้แบบนี้ นะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ครูปุ้ยก็จะแปะลิงก์ส่งงานไว้ให้ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้า หน้าสีม่วงแบบนี้ โอเคนะคะ โอเคนะ ทุกคนมีใครสงสัยไหมคะ
ครับ
ลิงก์ส่งงานลิงก์ส่งงานลูกอันนี้ลิงก์ส่งงานคุณครูปุ้ยจะแปะไว้ให้เอง
อ่า อันนี้ลิงก์ส่งงาน อ่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดค่ะ แต่คุณครูตู่ก็ดูอยู่นะคะก็ยังยังยังเดี๋ยวจะต้องไปเรียนรู้อีกคุณครูตู่จะช้านิดนึง
ค่ะ
ครูครับไม่เป็นไรครับตามอายุขัยครับ
อ่าโอเค โอ้ย
เดี๋ยวเธอะเดี๋ยวโดนตัดคะแนน
เออตัดเลยตัดเลยตัดเลยยังไม่ได้สอบให้ตัดไปเลยคะแนนนะ
ไม่ต้องให้บอสสอบครับครู
ขอไว้อาลัยให้กับ
อ่าโอเคเนาะ
ผู้ใหญ่